ภาษาเป็นแค่ตัวแปรในการที่เราจะคุยกับตัวคอมพิวเตอร์ว่าฉันจะสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำแบบนี้ฉันสั่งยังไง ภาษาไหนก็แล้วแต่ความถนัด แต่สุดท้ายแล้วใจความอ่ะมันอยู่ที่ระบบมันรับรู้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า เราเขียนถูกต้องตามลำดับไหมเพราะว่าโค้ดไม่โกหกจะภาษาไหนโค้ดก็ไม่โกหก
อาชีพโปรแกรมเมอร์อะระหว่างตอนเรียนกับพอได้มาทำเองอะในความคิดอะรู้สึกว่ามันแตกต่างกันไหม
อ๋อมันก็เหมือนทุกอาชีพอะครับ สิ่งที่เรียนมาในมหาลัยมันได้แค่ประมาณ10-20%มันได้ไม่เยอะหรอกยิ่งโปรแกรมเมอร์เพราะว่าเราเรียนเนี่ยหลักสูตรมันอาจจะล็อกไว้แบบนึงแต่พอทำงานจริงเทคโนโลยีมันไปไกลกว่านั้นแล้วจริงๆเราก็ต้องมา ใช้อะไรที่มันแบบให้เข้ากับสมัยหรือเข้ากับองค์กรที่เขาใช้เนาะ ยกตัวอย่างเช่นบางทีเราอาจจะเรียนเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราเก่งสายนี้เราชอบถนัดภาษานี้พอถึงเวลามาทำงานจริงอ้าวที่เขาใช้กันอยู่ทุกวันนี้บนโลกที่มันเป็นเทรนด์ณปัจจุบันอ่ะมันไม่ใช่อันนั้นไง สายเทคโนโลยีอ่ะทั้งหมดอ่ะ คุณต้องหมั่นที่จะดูว่าเทคโนโลยีปัจจุบันมันเป็นยังไงคุณรู้ในสิ่งที่คุณรู้ใช่แต่สิ่งที่สำคัญกว่าภาษาเขียนโปรแกรมคือ logic ของการ ลำดับเหตุผลในหัวคุณอะว่าลำดับขั้นตอนเป็นยังไงคือคุณต้องเขียนร่างออกมาก่อนว่าขั้นตอน1 2 3 4 5เป็นยังไงเขียนขั้นตอนได้เขียนอัลกอริทึมได้เขียนภาษาไหนเขียนได้หมดอะภาษาแค่ syntax คือภาษาเป็นแค่ตัวแปรในการที่เราจะคุยกับ ตัวคอมพิวเตอร์ว่าฉันจะสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำแบบนี้ฉันสั่งยังไง ภาษาไหนก็แล้วแต่ความถนัด แต่สุดท้ายแล้วใจความอ่ะมันอยู่ที่เราพอมันถูกแปลเป็นภาษา low level ภาษาระดับล่างที่คอมพิวเตอร์เข้าใจระดับแบบ binary แล้วเนี่ย ระบบมันรับรู้ตามที่เราต้องการหรือเปล่าเราเขียนถูกต้องตามลำดับไหมเพราะว่าโค้ดไม่โกหกจะภาษาไหนโค้ดก็ไม่โกหกคนเขียนโกหกตัวเองทั้งนั้นนะ